นะกินข้าวดิ โอ้ทาครีมกันแดด มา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 กินข้าวหิวข้าว ข้าวกล่อง อือ นอน <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาร้อน แอร์ก็เปิดไม่ได้อีก เปิดประตูดิร้อน
จะเดินไปเปิดอยู่แล้วไม่ต้องทำเป็นมาสั่ง
เออเออเออแล้วก็ แสงมันเข้า
เดี๋ยวจะขึ้นอีกแล้วก็ค่ะ
อืมอืม อืมกะเพราหมูกรอบ เพราหมูกรอบ น่ากินมาก
สามสี่
หืม อะไร โอ้แพ็คให้แพ็คอย่างดีเลย กล่องละ50 บาท เอาน้ำด้วยน้อง
ไม่ต้องทำเป็นมาสั่งยาวินแล้ว
อืมอืม เอาน้ำให้พี่หน่อยหิวข้าว
คนอวด
ฮะ
ฉันชอบ
มันร้อนนี่นะ อืม เปรี้ยวมาก เปรี้ยวเปรี้ยว
ฉันชอบ
อย่าทิ้งดิเสียดาย หมูกรอบ อร่อยอร่อย ร้านนี้ยังไม่เคยกินเลยลองกิน อืม ให้ได้ให้ได้ แต่ข้าวมันจะแข็งไปหน่อย ไม่ใช่ข้าวมะลินะ อืม เอามา เนี่ยไอ้พี่นำ ข้าวมันแข็งไง ก็เลยติดคอ อืม ข้าวมันแข็งเกิน อืม มองอะไร อืม อืม
อืมมันมีน่ากิน กะเพราเนื้อ
ทำด้วยเหรอเดี๋ยวซื้อให้ เอา เดี๋ยวไปซื้อเนื้อให้เนื้อทางบ้านโน้น
พูดมาก
หลังจากที่เราสร้างบริษัทมายาวนานกว่า1 ปี วันนี้ถึง
ฮัลโหล
สูกูอยากไปทะเล
เออ
กูอยากไปทะเล
เออ
แล้วไง
เออ พูดแบบนี้ก่อน
ทำไมเราโชคดีจังวะแบบแฟนเราสูงก็สูง หล่อก็หล่อ
เออ
หน้าตาก็ดี ผิวก็ขาว คือหน้าเล็กอะหน้าเล็กแบบเท่าฝ่ามืออะจมูกโด่งแล้วแบบปากเล็กๆตาโตๆอะทำไมวาสนาเรามันขนาดนี้วะจริงๆบางทียังมองเขาแล้วก็แบบว่าเออโชคดีเนาะแล้วเขาก็คงโชคดีเหมือนกันที่ได้เราเหมือนกัน
เออ มันหมอ
ทำไมเราโชคดีจังวะแบบแฟนเราสูงก็สูง หล่อก็หล่อหน้าตา